เดี๋ยว มาหานี่ในโลก โปรยทานในเด้อ เอาตรงถาดใหญ่เดี๋ยวบรรพจารย์พาบวงไปบายใจ บัตรที่แล้วกระโปย โตะมูแล้วก็ อ้าวพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอตัวแทนจักสองสามคน มาจับโต๊ะหมู่ถวายที่ได้ถวายเครื่องบัตรพลี ตัวแทนมาจับโต๊ะบวงสรวง ถวายน้ำถวายบายสี มาเด้อพยักรวยก่อนหมู่ฮะ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดี มาโลก่อน มาใครอยากมาจับก็มาเลยได้ทุกคนนะ อาสิพากล่าวเฮาก็น้อมจิตเด้อ สุปัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังโอทกังวรังสาธุสาธุสาธุ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมถวายบูชา พิยกรรมยาคาพิธีตามพิสัยจารีตแต่โบราณปัจจัยนี้ข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์มิได้ช่อโกงช่อชนผู้หนึ่งผู้ใด ข้าพเจ้าจึงจัดหาเครื่องสังเวยบูชาทั้งหลายทั้งปวงนี้ อันมีบายสีมงคลต่างๆอาหารผลไม้น้ำส้มน้ำหวานขนมนมเนยพิยกรรมทั้งปวงนี้ขอน้อมถวายเทพพยดาเจ้าเหล่าเทวาผู้มีคุณ ผู้ทรงบันดาลความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว อันเทพพยดาเจ้าทุกๆพระองค์ที่ได้เสด็จอัญเชิญมาในวันนี้มเหสักหลักเมืองพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี ท่านท้าวเจ้ากรุงพาลี องค์ต้นองค์บารมีที่เอ่ยพระนามก็ดี มิได้เอ่ยพระนามก็ดี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองข้าพเจ้าและครอบครัว วันนี้เป็นวันมงคล ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายประกาศสังเวยบูชา ตามโบราณจารีตขอกิจอิสรานุภาพจงดลบันดาลประสิทธิ์ประสาทพรแก่ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล หากสิ่งใดที่ข้าพเจ้าทำไปขาดตกบกพร่องมีถูกต้อง ขอเมตตาโปรดอภัยโทษบันดาลโปรดความเจริญดังคำที่ข้าพเจ้าร่วมกันประกาศองค์การบัดนี้เถิด อวันฝน นกเอ้ยวานอันนั้นเลยเอาธูปทีนี้ ธูปแล้วก็ เอามาจุดและก็ปักเด้อปักถวาย พิธีบวงสรวงก็เสร็จเรียบร้อยนะผมโป้ไว้ทางนั้นพิธีบวงสรวงวันนี้เสร็จเรียบร้อย ปักธูปอธิษฐานขอพรยกแรก ต่อไปก็จะได้ ลำนะลำถวายมือถวายศิลปะนาฏศิลป์ ให้ เทพยดาทั้งหลายให้เจ้ายา บรรดานาค นาคเทพนาคพรหมทั้งหลายเพิ่นได้เบิ่งได้แยงนำ ยกออกเลยเอาทูปทางนี้ก็ได้เพราะว่าเพิ่นสิลำ ตรง ปักเครื่องสังเวยก็ได้ไปปักกระถางธูปถวายเจ้ายาก็ได้เด้ออธิษฐานเอา ในรอบนี้ให้มีคนได้รางวัลที่หนึ่งในเด้อยาเด้อผู้ข้าอยากเฮ็ดวัดแล้วเด้ อันนั้นเอาไว้ที่หลัง นะ ผู้ข้าอยากเฮ็ดวัดแล้วนี่ยังหลายหลาย เสียโจ้นี่บ่เอาก้อนหมู่ มาจองบัตรคิวไว้เด้อ สาวอ้อนคพนมนี่ ต่อเสียโจ้เด้อ <laughs> ต่อเสียโจ้นะ เปิดวัตถุอย่างเด้อบาทนี่ ลอตเตอรี่ปลอมก็จะได้มาก้ำกายเด้อให้มีแต่ลอตเตอรี่แท้เด้อยังมากระซองโต นะให้ได้วัตถุคนอันดับแรกขอให้ลูกหลานเจ้าย่าเด้ออยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนลูกได้ไปเป็นหาเงินหาคำให้หมาน ลงทุน100 บาท ให้ได้คืนมา6 ล้าน ถ้าตัวกันถือ ซื้อตัวมันถือเด้อตัวปลอมเขาบ่เอาและบาทนี่ให้มีแต่ลอตเตอรี่แท้เนาะยายน้อย เจ้ากระดังน้ำหมูในนาคารรอบที่3ต่อจากคุณอ้อเด้อ <laughs> เอาคิ้วไป ลักกีฬาเพิ่นเก็บรางวัลที่2ดอกเอาทุกงวด เพิ่นบ่อยากดังเพิ่นใดเพิ่นเอารางวัลที่2กับรางวัลข้างเคียงทุกงวด เอาอนุโมทนาสาธุ เครื่องเสียงต่อไปก็ติดต่อเพิ่นเด้อ ลำชุดไหนชุดไหนแต่ก่อนจะหลังกะคุยกันเอามีแต่ลูกแต่หลานเพิ่นอย่าพิดกันได้ <laughs>